พี่กิฟ
ครับผม
รู้ไหมว่าคันนี้ป้ายแดงเนี่ยมันเกือบ900,000นะ นี่บอกไว้ก่อนเลย
ป้ายแดงใช่ครับผมคันนี้
และรถมือสองพี่กิฟ
ครับผม
รู้ไหมว่ามันหายากมากเลย
หายากมากตัวนี้
เป็น4ประตูของสูงออโต้เนี่ยหายากและหายากจริงๆด้วย
ครับผม ครับผม สวัสดีครับพบกับกิฟรถสวยปทุมธานีนะฮะวันนี้เราอยู่ที่เต็นท์รถ MC 999 ลำลูกกาคลอง7จังหวัดปทุมธานีนะฮะวันนี้กิฟมีรถดีๆรถสวยๆเข้ามาเต็นท์อีกหนึ่งคันนะฮะสวยๆงามๆกิฟมาแนะนำรถดีๆให้ลูกค้าแน่นอนนะครับวันนี้ไปครับชมมาเลยคันนี้ Isuzu D-Max Highlander นะฮะเป็นตัว4ประตูนะฮะที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย เป็นเกียร์ออโต้ด้วยปี 2022 ครับคันนี้ ผมผ่อนเพียงแค่ 12,700 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าที่มีเครดิตออกรถเพียงแค่ 9 บาทอีกแล้วนะครับผมสวยๆงามๆครับคันนี้ไมล์วิ่งน้อยมากไมล์วิ่งแค่ 19,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับสวยๆแบบนี้กิฟมาแนะนำลูกค้าอย่างแน่นอนมาชมกันครับไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟเลี้ยวเป็น daylight นะครับมีไฟตัดหมอกช่วงล่างมาให้เรียบร้อยกระจังหน้าเงานะฮะของปี 2022 นะครับผมสวยๆงามๆแบบนี้เดี๋ยวกิฟจะพาไปดูภายในว่าสวยจริงอย่างที่กิฟโม้หรือเปล่าปะ ตัวนี้นะ Highlander 4 ประตูนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับสวยๆแบบนี้มาชมภายในกันเลยดีกว่า ภายในก็กระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยมีออปชั่นนะครับผมแอร์แบ็ก1ลูกนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ก็ ทุกอย่างสวยงามมากภายในเบาะกำมะหยี่รุ่นปี 22 สวยๆแบบนี้กิฟมาแนะนำลูกค้าอย่างแน่นอนนะฮะจอวิทยุสัมผัสนะครับผมไปเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องว่าสวยอย่างที่กิฟโม้จริงหรือเปล่านะครับผมไป ชมกัน รถสวยๆดีๆแบบนี้นะครับห้องเครื่องแห้งๆภายในเดิมๆการันตีไม่มีชนนะฮะสวยๆกับ D-Max 4 ประตู Highlander เกียร์ออโต้นะใครที่ ตามหารุ่นนี้อยู่กิฟแนะนำเลยรถดีๆรถสวยๆแบบนี้โอ้โหโคตรสวยเลยคันนี้ครับมาครับราคาอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ 699,000 บาทนะครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะสวยๆแบบนี้นะฮะ เป็นกำลังใจให้กิฟนิดนึงนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้กิฟดวงน้อยๆหน่อยนะครับใครที่อยากได้รถรุ่นนี้หารุ่นนี้อยู่นะฮะติดต่อกิฟมาได้เลย 061-661-0511 นะครับ 061-661-0511 นะครับผมฝากไว้ด้วยคันนี้นะฮะเดี๋ยวกิฟจะหารถดีๆรถสวยๆมาให้ลูกค้าอีกเรื่อยๆนะฮะเราพบกันครับสวัสดีครับ